กลับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับใหญ่ธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คลิปนี้ผมมาทำเกี่ยวกับเหรียญมหามงคลหลวงปู่สอนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาหนึ่งในเก้าเหรียญนะครับหนึ่งในเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วอา องค์นี้นะครับเนี่ยเลี่ยมทองมาแล้วนะครับ <coughs> ลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษาความสวยงามศิลปะนะครับในยุคนี้นะครับได้ออกแบบพระเครื่องมานะครับ สุดยอดนะครับเหรียญมหามงคลหลวงปู่สอนะครับ นะ เหรียญเท่าประมาณใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดหนึ่งนะครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาเขียว เหลี่ยมทองเรียบร้อยนะครับจริงๆผมใช้อยู่นะองค์นี้ใช้อยู่นะครับ เนี่ย ด้านหลังเป็นเนื้อเงินอ่าเป็นเงินคล้ายๆน่าจะเงินพ่นทรายนะครับ หนึ่งในเก้าเหรียญนะครับองค์นี้หมายเลขแปด หมายเลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่องกล้องให้ดูนะครับเพื่อให้เห็นความงามศิลปะต่างๆดูโค้ดดูอะไรนะครับ จริงๆองค์นี้นะครับ หมายเลขแปดนะครับ แปดตัวเดียวนะครับเพราะว่ามีเก้าเหรียญ ด้านนี้ต่อโค้ดสอนะครับ เป็นรูปบาทนะครับ โค้ดสอ จริงๆแล้วเหรียญมหามงคลเนี่ยมี ก็มีหลายเนื้อนะครับแต่ ที่นำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ศึกษานะครับส่วนใหญ่ก็เป็น เนื้อหลักๆแล้วนะครับเนื้อหลักๆแล้ว ออกแบบศิลปะสวยงามนะครับโอ้โห เนื้อแบบทรายหยาบๆนะครับทรายหยาบๆนะ ด้านหน้านะครับด้านหน้าต่อโค้ดเก้ารอบนะครับ โค้ดเก้ารอบนะครับ ที่ลงยาเขียวไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับโค้ดเก้ารอบเป็นยังไงนะครับเป็นยังไง นี่เลยนะครับเห็นเลขเก้าไหม เลขเก้านะครับโอ้โห เนี่ยต่อโค้ดเก้ารอบนะครับ เนี่ยอ้อมมาเลยนะครับอ้อมมาเลย ลายลงยานี่เป็นเหมือนขุยนะครับเป็น คล้ายๆแบบขุยเขียวนะครับ ถ้าเป็นเสมาสมปรารถนาเขาเรียกขุยแดงนะครับ จะมีอยู่เหรียญเดียวนะครับอาจจะมีอยู่รุ่นเดียวนะครับปอกลูกปืน เนี่ย โอ้โห สวยงามนะครับออกแบบได้สวยงามมากนะครับยิ่งมาเลี่ยมทองแล้วพร้อมใช้เลยนี่โชว์ไม่อายเลยนะครับหนึ่งในเก้าองค์ หนึ่งในเก้าเหรียญนะครับ มหามงคลหลวงปู่สอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า จมูกนี่ โอ้โห ออกแบบได้สวยนะครับ ถือว่าออกแบบได้สวยงาม เนี่ยการออกแบบนะครับ โอ้โหหน้ากากทองคำอีก หนึ่งในเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับลงยาเขียว เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะได้ผมไม่มีขายแล้วครับ ไม่มีแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ลงไปเพื่อศึกษานะครับ แล้วก็จะนำให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าองค์นี้ลูกค้าได้จองไว้แล้วนะครับ เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปด ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ จองไว้ก็ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ตอนนี้อยู่กับผมเหรียญสวยๆนะครับ งามๆมหามงคลหลวงปู่สอนะครับ แม่ ดูมุมไหนก็สวยนะครับ ดูแล้วเป็นสง่าราศีสีเขียวนี่ ลงยาเขียวนี่เด่นเป็นสง่ามากนะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับ รู้สึกจะหยาบๆเหมือนพ่นทรายมานะครับ จริงๆเป็นเดิมจากวัดแบบนี้อยู่เลยนะครับ ทั้งเก้าเหรียญนะครับ เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เป็นมงคลเลิกแก่ชีวิตมากนะครับ เหรียญมหามงคล โชว์ได้ไม่อายเลยนะครับ ราคานี่อยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆ ตอนนี้ครับ สองหมื่น นิดๆ ไม่รวมทองนะครับ พระเปล่าๆนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนึ่งในเก้าเหรียญนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงหลักแสนแน่นอนนะครับ อนาคตใครจะไปรู้นะครับ บางครั้งนะครับที่เราอยากจะ นำเสนอนะครับ เป็นเหรียญต่างๆนะครับทำให้ พระเนี่ยมัน คล้ายๆเป็นที่ศึกษานะครับ ไม่ได้ลงเพื่อ ไม่ได้ลงเพื่อให้แบบคนเข้ามาซื้อเข้ามาอะไรอย่างนี้ นะครับ เนี่ยลงไว้เพื่อศึกษาทั้งนั้นนะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขแปด สวยงามนะครับ สวยงามเหรียญนี้นะครับ ใครสนใจผมไม่ได้มีขายแล้วนะครับ